สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลเตะกันเยอะมากนะครับสายเชียร์บอลไม่พลาดเชียร์แบบกับเราโปรโมชั่นเยอะยิ่งย้ายค่ายตัวนี้ก็แจกสัปดาห์เป็นแสนหรือว่าต่อบิลอ่ะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้แน่ๆอยู่แล้วนะครับส่วนกีฬาอื่นครบจบในที่เดียวนะเกมลอตโต้หวยพร้อมจิ้มกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราจะไปที่บุนเดสลีกาสองเยอรมนีฮันโนเวอร์เปิดบ้านพบไฮเดนเฮมนะครับเจ้าบ้านก็อันดับสิบทีมเยือนอันดับสามนะครับเปิดมาไฮเดนเฮมต่อปอปอ ผลงานคู่นี้บ้านใครบ้านมันแล้วส่วนใหญ่นะฮันโนเวอร์ก็ถือว่าสู้ได้ดีชนะไปสองครับไฮเดนเฮมชนะเยอะกว่าชนะสี่เกมนะฮะ ผลงานฮันโนเวอร์ สิบ เกมหลังล่าสุดโอ้โหฟอร์มไม่ดีจริงนะชนะเกมเดียวอย่างชนะแซนเฮาเซนนะเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปถึงหกเกมบวกไม่ดีด้วยบวกไปสองเกมจะเอาหนึ่งเสียไปเจ็ดแล้วนะฮะตัวเลขไม่ดีเลย ฮันโนเวอร์ในบ้านสิบเกมหลังมีชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้ไปห้าเกมในบ้านบวกเกมเดียวที่เหลือเสียหมดเลยนะฮะฮันโนเวอร์ไม่ค่อยดีเลย <coughs> ไปเชียร์เจ้าทีมเยือนดีกว่าไฮเดเฮมนะ ไฮเดเฮมสิบเกมหลังมีชนะสี่เสมอสามแพ้สามเกมนะครับบวกไปแล้วหกเกมเสมอหนึ่งเสียสามเกมตัวเลขดีเลย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราการบวก แล้วก็ไฮเดเฮมเกมเยือนสิบเกมหลังมีชนะสองเสมอเยอะถึงสี่เกมแพ้สี่เกมบวกไปสามเสมอ สองเกมแล้วก็เสียไปประมาณสี่เกมนะผมว่าเชียร์ได้ทีมเยือนนะมีโอกาสชนะสูงนะ ผลงานเจอกันมาก็ดีตัวเลขช่วงหลังก็ดีนะครับราคาเปิดมาทีมเยือนต่อปป หนึ่งจุดเก้า นะอยู่เจ้าบ้านได้ หนึ่งจุดเก้า เช่นเดียวกันนะก็ ชอบ ชอบทีมเยือนนะไฮเดเฮมที่ว่าผลงานช่วงหลังดีนะครับมีโอกาสเก็บใช้ได้สูงกว่าเชียร์ทีมเยือนไฮเดเฮมได้เลยฮะ ส่วนคู่ที่สองอยู่ที่บุนเดสลีกาสองเยอรมนีนะเป็นกอนเทอร์เฟิร์สเปิดบ้านพบจอห์นเลเกนเบิร์กนะครับเจ้าบ้านอันดับสิบเอ็ดทีมเยือนอันดับสิบหกนะต่างกันห้าอันดับ ราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกนะผลงานเจอกันมากอนเทอร์เฟิร์สดีกว่าเยอะเลยนะชนะไปห้าเกมเสมอหนึ่งไม่เคยแพ้จอห์นเลเกนเบิร์กเลยนะครับมาดูผลงานเจ้าบ้านกันหน่อย กอนเทอร์เฟิร์สสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะไปสี่เสมอสองแพ้สี่บวกไปห้าเสียห้า ห้าสิบ ห้าสิบนะ เย่าเยือนส่วนกอนเทอร์เฟิร์สในบ้านสิบเกมหลังไม่แพ้ใครเลย ชนะไปหกแล้วก็เสมอสี่เกมโหเหนียวแน่นแพ้ยากมากในบ้านฟอร์มดีจัดเลยแล้วก็บวกไปหกเกมเสียไปสองลดลงหารสองนะครับโอ้ก็จะเฟิร์สน่าเชียร์เลยฟอร์มแบบนี้นะ มาดูจอนหน่อยเลเกนเบิร์กทีมเยือนสิบเกมหลังมีชนะสองเสมอสองแพ้ไปหก สิบเกมหลังบวกสองเกมเองแล้วก็เสมอสองเสียไปหกเกมตัวเลขไม่ดีนะครับ จอร์เรเกนเบิร์กเกมเยือน สิบ เกมหลังชนะ สอง แพ้ไป แปด เกม โอ้โห แพ้เยอะนะ โดนแน่วันนี้มึงอ่ะ <laughs> สิบ เกมหลังล่าสุดบวก สอง เกมเสมอ หนึ่ง เสียไป เจ็ด เกมแล้วอัตราการบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะกอนเตอร์เฟิร์สนะตัวคู่นี้เทหมดหน้าตักแน่นะ ก็คิดว่าลูกหนึ่งมีแน่นะครับ ราคาเปิดมาเจ้าบ้านครึ่งลูกได้เต็ม ครึ่งลูก หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ครับ ก็มองต่ออย่างเดียวแหละนะสองราคาเนี้ยเชียร์ได้เลยครับ จัดกอนเตอร์เฟิร์สได้เลย ครึ่งลูกแล้วก็ครึ่งลูกมีโอกาสยิงสองลูกด้วยครับนะชนะแน่ครับ จัดกอนเตอร์เฟิร์ส รับทรัพย์ฮะทีเด็ดสองคู่นี้ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะยิ่งย้ายค่ายตอนนี้เราแจกสัปดาห์เป็นแสนไม่พลาดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครบจบในที่เดียวนะครับ สนใจคลิกเข้ามานะฮะวันนี้ก็สวัสดีครับ